คันนี้นะห้าแสนกว่าบาทในปี สองพันยี่สิบ คันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบ นะ คันนี้เกียร์ออโต้อ่า เอ็กซ์ แอล ที นะคันนี้ สีเทาอ่ะเฮ้ยคันนี้ใหม่จัดเลย นะฮะคันนี้วิ่งแสนโล นี่หัวเกียร์รุ่นใหม่จะใหญ่หน่อยนะฮะ มีจอ Android ให้นะครับ วิ่งแสนโล เอ บี เอส Airbag Control มือเลยนะฮะโช้ค เปิดฝากระโปรงเป็นโช้คเลย เลี่ยมๆเลย คันนี้โคตรใหม่เลยนะ หน้าเดิมจัดเลย หน้าเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับ ออโต้ไลแอนยังอยู่เลยนะครับ นี่ คันนี้นะห้าแสนกว่าบาทในปี สองพันยี่สิบ ใส่ แอล ที เอ็กซ์ Tail ให้เลยนะ นี่ โอ้โห โคตรสุดอะเซ็นเซอร์รอบคันนะ เซ็นเซอร์หลังมีสี่จุดนะครับ นี่ โอ้โห ยังรอ